สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K ก็วันนี้ครับส่องกาชาของอนาคตนะครับ วันนี้ครับเป็นกาชาของสิ้นเดือนนะครับเดือนหน้านะ กาชาของความทรงจำ10 ปีนะครับ ซึ่งรอบนี้ครับซีรีส์นี้ครับก็จะมีเป็นนามิจัง แล้วก็โรบินจัง 6 ดาวใหม่นะ แล้วก็ 5 ดาวใหม่อย่าง 2 คุณแม่ของทั้ง 2 คนนะครับ ก็รอบนี้ความทรงจำ10 ปีนะ ตอนนี้เหลือใครหว่านามิโรบินมาแล้ว อุซบมาแล้วชอปเปอร์มาแล้วโซโลซันจิลูฟี่มาแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นพวก จินเบ โซคิงแรงกี้ประมาณเนาะที่จะตามมานะครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับ ร้านขาย ID ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของOne Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Souls นะครับ Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ID ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบ10เพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ ซึ่งตัวใหม่ของกาชานี้นับว่าเป็นตัวละคร 6 ดาวธรรมดานะครับ สามารถออกได้จากกาชาทั่วไปตัวฟรีก็มีสิทธิ์ออกนะ ในเดือนต่อไปนะครับ มาครับ มาดูหน้าตาครับและก็สกิลกันเลยครับ ก็เริ่มจากนามิจัง
みんなすぐに帆を張って。
นามิจังนะครับของความทรงจำ10 ปีนะครับภาพด้านหลังก็เป็นครอบครัวเนาะของนามิจังนะครับ
みんなすぐに帆を張って。
พ่อแม่แล้วก็พี่สาวนะครับ ผมชอบชุดนะ ชอบชุดของนามิจังอ่ะดูแบบ สวยดีนะ น่ารักดีนะครับ skill นะครับนามิจังนั้นเป็นตัวละครสีเขียวรูปแบบของ Super Type Final Tab นะครับ กัปตันก็คือนะครับ skill ทั้งหมดนะครับไวขึ้นได้2 turn นะครับ สีเขียวกระดาษจด ลูกศรนะครับ เพิ่มโจมตีให้ 5.25 เท่า เพิ่มเลือดให้ 1.3 เท่า แล้วก็สามารถนะครับ buff โจมตีพวกติดสถานะ เช่นเป็นเพิ่ม turn ติดพิษ ลดเกราะติดช็อตได้แรงยิ่งขึ้นด้วยอีก 1.1 เท่านะครับ แก้วเขียวเหลืองเทียนดีเป็นแก้วตรงสีของทีม และแก้วของ TND นั้นออกได้บ่อยยิ่งขึ้นด้วย สามารถล้างช็อตทั้งหมดได้ 10 turn heal เลือด 3 เท่าของค่า RCV ตอนจบ turn นะครับ กัปตันก็ถือว่าดีนะค่อนข้างจะแรงเลย ถ้าหากศัตรูนั้นติดพวก พิษลดเกราะเพิ่ม turn หรือติดช็อตเนาะก็ตีได้แรงขึ้น แถมมีการล้างช็อตได้ด้วยทั้งหมดคือ 10 turn นะครับกัปตันถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วน skill ก็คือสามารถล้างของปิดไม้ตายทั้งหมดได้ 7 turn ล็อกแก้วทั้งหมดได้ 1 turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมถึงมืดมนให้กลายเป็นแก้วของ TND ได้ buff เพิ่มความแรงของ Final Tab นะครับของสีเขียว กระดาษจดลูกศรเพิ่มขึ้นให้อีก 30% แล้วก็จะมีการสามารถนะครับ อันนี้เป็น buff ที่ผมไม่เข้าใจมาหลายคลิปแล้ว ตอนนี้คือเข้าใจแล้วนะ มันคือการ เพิ่มโอกาสให้เราสามารถเพิ่มความแรงของ buff มือแดง ให้ได้ 2 ครั้ง ซึ่งโดยปกตินั้นการเพิ่มความแรงของ buff นั้นเราสามารถเพิ่มได้แค่ 1 ครั้ง อย่างเช่นว่า buff มือแดงไป 2 เท่า คุณเพิ่มความแรงไป 1 ครั้งอีก 0.5 เท่า รวมกันกลายเป็น 2.5 เท่า คือเราสามารถเพิ่มได้แค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราเพิ่มไปมันก็จะไม่เพิ่มแล้ว แต่อัน buff อันนี้มันคือการเพิ่มโอกาสทำให้เราสามารถเพิ่มความแรงของ buff นั้นๆ อย่างเช่นตอนนี้คือ buff มือแดง สามารถเพิ่มความแรงของ buff มือแดงนี้ได้ 2 ครั้ง ก็สมมติว่าคุณเพิ่มความแรงของ buff มือแดงไป 1 ครั้งคือ 0.5 เท่า อีก 1 ครั้งก็อีก 0.5 เท่า รวมกัน 2 ครั้งเพิ่มไปเลยถึง 1 เท่า buff มือแดงจากดั้งเดิมคือ 2 เท่า เพิ่มไป 2 ครั้งก็เพิ่มกลายเป็น 3 เท่าเนาะ มีโอกาสที่เราสามารถเพิ่มความแรงของ buff ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ มันคือ buff ของพวกตัวละครใหม่ๆแหละ ที่ผมเพิ่งเข้าใจนะ คือผ่านมาหลายคลิปแล้ว ตัวละครที่มีไอ้ buff เนี้ย ก็พวกซีรีส์นี้เลย ซีรีส์ของความทรงจำ10 ปีอะโซโลซันจิ ชอปเปอร์อุซบนามิโรบินมีทุกตัวนะ ที่มี buff อย่างเงี้ย แล้วก็มีเป็นไอ้เจ้าตาลุงเวกพังร่างต้นนะ ไอ้นั่นก็มี คือผมไม่เข้าใจมานานแล้ว มันคือการเพิ่มโอกาสในการเพิ่มความแรงของ buff นะครับ ยังไงผมขออภัยล่วงหน้านะที่ผมเพิ่งเข้าใจ คือผมไม่มีตัวละครพวกนี้ไง ก็เลยเอาไปลองไม่ได้ แต่ที่เข้าใจนี้ก็เพราะว่าไปนั่งดูตัวอย่างแบบละเอียดเลยคือแบบ buff อะไรวะ คือจนรู้ว่ามันอ๋อ มันคือการเพิ่มโอกาสในการเพิ่มความแรงของ buff ได้2ครั้งนะครับ ขออภัยล่วงหน้านะที่เพิ่งเข้าใจ <laughs> แล้วก็ทหารนะครับมีการ ฮิวเลือดนะครับเกินกว่า 30,000 นะขึ้นไปนะ ก็จะสามารถ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้อยู่ที่ 3.5 เท่าถึง 30 เท่า ให้คุณ 2 turn ถ้าหากฮิวเลือดไม่ถึง 30,000 ก็ buff ให้เหมือนกันแต่แค่ 3 เท่าถึง 30 เท่าให้ 2 turn แทนนะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับกด skill ไม่ตายซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff มือแดงให้ 0.5 เท่า แล้วก็เพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain ให้ 0.5 เท่าด้วยนะครับ ก็เพิ่มความแรง 2 buff ได้ แล้วก็มีโอกาสเพิ่มความแรงของ buff มือแดงได้ 2 ครั้งนะครับ skill ถือว่าโอเคนะ คือการล้าง buff ตั้ง 7 turn เนี่ย ล้าง buff เยอะเปลี่ยนแก้วได้ เพิ่มความแรง Final Tap ได้ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้นะครับ ส่วน skill ของ super type เงื่อนไขก็คือจะต้องมี 2 ตัวละครในทีม ก็คือจะเป็นคุณ แม่ของนายมิจังอ่ะคุณเบอร์เมลนะครับ เบอร์ไม่ใช่ดิเบลเมลออกเสียงผิดเบลเมลนะครับ แล้วก็เป็นโนจิโกะนะครับ พี่ของนามินะครับ และคุณเกนพ่อนามิ แล้วก็อาฮาเลดาส ฮาเลดาสเนี่ยถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ คืออาจารย์ของนายมิจังบนเกาะท้องฟ้า ภาคของ 2 ปี time skip อะตะลุงที่เป็นเหมือนพ่อมดมีหนวดขาวๆนั่นแหละคือฮาเลดาสนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขนะ แล้วก็มีเป็น คาริน่านะครับลูฟี่โซโลอุซบซันจิชอปเปอร์โรบินแฟรงกี้โซคิงจินเบสัก 2 ตัวในทีมนะ skill คือจะลด cooldown skill ของตัวเองลงไป 10 turn ทำให้ศัตรูทั้งหมดติดช็อตได้3 turn เพิ่ม turn ของ buff ล็อกค่า chain ได้อีก 1 turn buff โจมตีศัตรูที่ถูกติดช็อตได้แรงยิ่งขึ้น 2 เท่าให้อีก 3 turn สีเขียวกลายเป็นซูเปอร์สีเขียวนะครับ ประมาณนี้ skill ของลูกเรือก็คือ ถ้าหาตัวละครกัปตันสีเขียวหรือกระดาษจดหรือลูกศรกดไม้ตายไป ไม้ตายของนายมิจังนั้นก็จะไวขึ้นให้อีก 10 turn นะครับ ผลนี้ออกมาแค่ 1 ครั้งต่อการลงเล่นนะ แล้วก็ตัวเองการถูกปิดไม้ตายได้ 7 turn แก้วเขียวเป็นแก้วตรงสีของ กระดาษจดนะครับ ลูกศรแล้วก็เขียวนะเอ้ย แก้ว มาร์คแก้วเขียวถูกแล้ว แก้วเขียวและแก้วของ TND สองอย่างนะสองแก้วนะครับ แล้วก็ skill ของ support ก็คือ sup ให้คุณ โบเมลโนจิโกะนะครับ คุณเกน คาริน่าแล้วก็ฮาเลดาร์นั่นแหละ skill ก็คือจะออกมาเมื่อเจอปิดไม้ตายออกมาล้างปิดไม้ตาย3 turn นะครับ skill ดีมากเลยนะ แต่การใช้งานจริงเนี่ยเงื่อนไขมันค่อนข้างจะยากตรงที่ตัวละครที่ support ให้เนี่ยมันมีน้อย คุณเกนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่4ดาวมั้งสูงสุด ส่วนอาจารย์ของไนมิจางฮาเลดาสเนี่ยมาเห็นว่ามีแค่3ดาวเองมั้ง เพราะงั้นการใช้งานจริงเนี่ยกับตัวละครพวกนี้นะตอนนี้ใช้งานยากมันหาตัวละครใส่ยาก skill ของ Final Tab นะครับจะออกมาเมื่อมีตัวละครในทีม2ตัวคือจะเป็นคุณ เบลเมลโนจิโกะคุณเกนฮาเลดาคาริน่า ลูฟี่โซโลอุซบซันจิชอปเปอร์โรบินแฟรงกี้โซคิงจินเบ2ตัวนะจะออกมา เปลี่ยนแก้วตัวเองให้กลายเป็นแก้วของตรงสีได้ลดกรอบศัตรูทั้งหมดให้เหลือ0 1 turn เพิ่มความแรงของ chain อีก2เท่านะครับ โดยรวมของนายไม่จังของซีรีส์ความทรงจำ10 ปีก็โอเคนะ skill ดูไม่ได้แย่ดูน่าใช้งานอยู่นะครับแล้วก็การเพิ่มความแรงของ buff ดูดีกับตันสามารถล้างช็อตได้ด้วยโอเคอยู่นะดูไม่น่าอ่อนนะค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ skill ของในโหมด PVP ผมเกลียดอย่างหนึ่งคือทำไมรูปในเกมไม่มีกระบอง ภาพเนี้ยมีกระบองแต่อันนี้มีแค่มือ <laughs> ทำไมไม่ถือกระบองผมก็งงเหมือนกัน skill ของนามิจังเป็นทีมของสายลูกศรทีมลูกศรผมพูดอะไรไม่ได้มากเพราะยังไม่เคยเห็นเลยทีมนี้ใครเขาเล่น ยังไม่เคยเห็นใครเขาเล่นกันนะครับ ลูกศรเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วเพิ่มป้องกันเวลาผ่านไป60วิ skill ของตัวเองไวขึ้นด้วยนะครับไม่ตาย ทีมเราระยะกว้าง buff โจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น20วิทีมเราสายของลูกศร2ตัวนะครับยกเว้นของตัวเองนะที่มีไม้ตาย น้อยสุดนะครับที่มีไม้ตาย น้อยกว่า 50% ทำให้ติดเร่งได้แล้วก็ทำให้ไม้ตายนั้นไวขึ้นได้เป็น 100% นะครับก็ทีม ของลูกศรเนาะ ค่อนข้างจะดีนะเป็นสายเร่งสาย buff ของทีมลูกศรนะครับแต่แค่ว่ายังไม่แน่ใจว่า ลูกศรเนี่ยต้องเล่นยังไงผมก็คิดตามไม่ออกเหมือนกันว่าทีมเนี้ยต้องเล่นยังไงนะครับมาต่อไปคือจะเป็นโรบินจังนะครับ
おびき寄せれば簡単に捕らえられる女を想像してた。
โรบินจังนะครับของความทรงจำ10
頼ってくれてありがとう。
ปีนะครับด้านหลังก็เป็นภาพของคนยักษ์ที่ช่วย
嬉しかったわ。
โรบินจังไว้ได้ก็ชื่อว่าดีซาโร่นะครับแล้วก็เป็นแม่ของ โรบินจังนะหน้าตาเหมือนกันเลยแค่ผมขาวผมดำนะครับ โรบินจังนะครับเป็นตัวละครของรูปแบบสีเหลือง super class แล้วก็ super team นะครับ เริ่มมาจาก skill ของกัปตันก็คือลด cooldown skill ทั้งหมดใน 2 turn ถึกขึ้น 20% นะครับ สีเหลืองกระดาษจดหมัด โจมตี 5.5 เท่า เลือด RCV เพิ่มขึ้น 1.3 เท่า แก้วเขียวเหลือง TND เป็นแก้วตรงสีของทีม แก้วของ TND ออกได้บ่อยขึ้นด้วย ล้างเผาไหม้ทั้งหมดใน 10 turn heal เลือด 30% ของ damage ที่ได้รับมาตอนจบด่านนะครับ กัปตันค่อนข้างจะได้อยู่นะ เพราะสามารถล้างเผาไหม้เนาะถึง 10 turn เนี่ย ตัวที่เป็นกัปตันล้างเผาไหม้นะตอนนี้มันก็มีไม่เยอะหรอก เพราะงั้นโรบินจังก็ถือว่าค่อนข้างจะดูโอเคนะ ล้างเผาไหม้ทั้งหมดได้ 10 turn นะครับของกัปตันนะครับ ส่วน skill คือสามารถล้างเกราะทองใน 1 turn ล้าง buff ไม่ตายใน 7 turn buff เพิ่ม chain 1.2 1.5 เท่าได้ 2 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสที่สามารถเพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain ได้อีก 2 ครั้งก็เหมือนของนายมิจังเนาะนายมิจังนะมีโอกาสเพิ่มความแรงของ buff มือแดงได้ 2 ครั้ง โรบินมีโอกาสทำการเพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain ได้อีก 2 ครั้งนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ถ้าหากนะครับมีการ heal เลือดเกิน 30,000 ขึ้นไป พอกดไม่ตายปุ๊บ สามารถทำให้ศัตรูทั้งหมดนั้นติดมือแดงได้ แบบทะลุ6เหลี่ยมด้วย 2.25 เท่าให้คุณได้ 1 turn นะครับ ถ้าหาก heal เลือดไม่ถึง 30,000 ก็ buff ไปแค่ 1.75 เท่าให้ 1 turn นะครับ แต่ไม่ทะลุ6เหลี่ยมนะ ถ้าหากกด skill ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะมีการเพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้อยู่ที่ 0.5 เท่า ถึงไม่ใช่สิ มันเพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ 0.5 เท่า and 0.25 เท่า คือความแรงข้างต้นเพิ่มไป 0.5 เท่า ความแรงข้างปลายเพิ่มไป 0.25 เท่าเนาะก็แบ่งกันกับข้างต้นกับข้างปลายนะครับเอาแล้วก็โอเคประมาณเนาะเพิ่มความแรงนะครับ น่าใช่นะ ถ้าหากเขาจะไม่ผิดนะ <laughs> ก็มาเขียน2 and แล้วก็ skill ของ super cut ก็คือจะออกมาเมื่อมีตัวละคร 2 ตัวในทีมได้แก่แม่โรบินจังนะครับนิโคโอลิเวียนะครับ แล้วก็ดีโซโล่นะครับที่เป็นคนยักษ์นะ แล้วก็เป็นคอโคไดพี่เคนะครับซาโบโคอาล่าจัง ลูฟี่โซโล นามิ อุซบซันจิชอปเปอร์แฟรงกี้โซคิง แล้วก็จินบีนะครับ 2 ตัวนะครับ skill คือจะทำการลด cooldown ของ skill ตัวเองลงให้ 10 turn เพิ่ม turn ของการ buff Buff เพิ่ม chain นะครับ เพิ่มขึ้นอีก1เชอร์อีกเชิญอีก1 turn ทำการ buff ของล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ 2.75 เท่า ถึง 20 เท่าให้ 2 turn เพิ่มความแรงของ buff มือแดงให้ 0.25 เท่านะครับ แล้วก็สายของกระดาษจดกลายเป็นของซูเปอร์กระดาษจดนะ skill ของ super team เวล 1 ถึงเวล 5 นั้นเงื่อนไขเหมือนกันเลย คือจะต้องมี 3 ตัวละครในทีมได้แก่เป็นแม่โรบินดิซาโร่คนยักษ์ พี่เคเขาก็ได้ซาโบโคราจัง ลูฟี่ โซโล นามิ อุซบซันจิ ชอปเปอร์ แฟรงกี้ โซคิง จินเบ สัก 3 ตัวในทีมนะ ส่วน skill นั้นของเวล 1 2 1 กับ 2 ไม่มีล้าง buff 3 4 5 มีล้าง buff นะครับ เวล 3 ล้างของเกราะรุ้งได้ 1 turn เวล 4 ล้าง 2 turn เวล 5 ล้างเกราะรุ้งได้ 3 turn นะของ super team นะครับ แล้วก็มีการ buff เพิ่มความแรงของทีมเพิ่มขึ้นให้ได้ 2 เท่านะครับ ของสีเหลืองกระดาษจดแล้วก็หมัด 1 turn นะ ก็คือว่าถ้าหาจะให้ดีนะ ควรจะมี super team ที่เวล 3 ขึ้นไปเนาะเพราะมันสามารถล้างเกราะได้นะครับ ส่วน skill support ให้กับ PK เขาก็ได้ซาโบโคล่าแม่โรบิน แล้วก็ดิโซโร่นะครับ skill คือจะออกมา support เมื่อมีการ buff ล็อกค่า chain หรือ buff เกราะสีรุ้งนะครับ จะออกมาฮิวเลือดให้ 15%เพิ่มความแรงของ buff ล็อกค่า chain ให้อีก 0.25 เท่านะครับ ก็ skill ดีนะ แต่การใช้งานเหรอ ง่ายกว่า นามิจังเพราะพีเคซาโบโคล่ามีหลายร่าง เพราะงั้นโอกาสการใช้ support นั้น มีมากกว่านามิจังแน่นอนครับ แล้วก็ skill ของลูกเรือคือกัปตันสีเหลืองกระดาษจดหมัด เมื่อกดใช้งานไม่ตายโรบินจัง skill ก็จะไวขึ้นอีก 10 turn ผลนี้ออกมาแค่ 1 ครั้งต่อการเล่น อีกอันหนึ่งคือสีเหลืองกระดาษจดหมัดนะครับ เพิ่มค่า RCV 75 แก้วเหลืองแก้ว TD เป็นแก้วตรงสีนะครับ โดยรวมของโรบินจังก็โอเคนะทำการล้างของ buff ไม่ตาย 7 turn buff เกราะทองได้ มีการบงการ buff เพิ่มความแรงได้ buff มือแดงได้แบบทะลุ 6 เหลี่ยมด้วย แต่ต้องฮิวเลือดเกิน 30,000 นะ คือทั้งคู่เนี่ย นามิโรบินเนี่ยมันคือ combo กันไง ใช้คู่กันโรบินเพิ่มความแรงของ buff มือแดงได้ แล้วก็นามิจังเพิ่มความแรงของ buff นะ buff ของพวกล็อกค่า chain ได้เนาะก็เป็น combo การใช้พร้อมกันคือเป็นการเพิ่มความแรงให้แก่กันนะครับคือใช้ตัวเดียวผมคิดว่ามันก็ดีแหละแต่ยังดีไม่มากถ้าหากมี2ตัวเนี่ยใช้พร้อมกันคู่กันเนี่ยมันยิ่งดีขึ้น buff ยิ่งแรงมากขึ้นนะครับ ส่วน skill ของในโหมด PVP ของโรบินจังทีมของสีเหลืองกระดาษจด เหลืองหรือกระดาษจดใช่ไหมงั้นใส่เหลืองก็ได้กระดาษจดก็ดี ซึ่งโรบินจังณปัจจุบันมีอยู่แล้วคือเป็นโรบินจังคู่กับโคล่าที่ค่อนข้างจะเก่งมากทีมของกระดาษจดหรือธงเพราะงั้นตัวนี้ก็อาจจะเอาไปเสริมให้กับทีมกระดาษจดหรือเป็นทีมเหลืองเลยก็ได้เหมือนกันนะ ทีมเหลืองหรือกระดาษจดนะครับก็จะมีการเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีความเร็วไม้ตายไวขึ้นด้วยโอ้เพิ่มเยอะแฮะ ส่วน skill คือ ศัตรู3ตัวที่มีเลือดน้อยกว่า 50% ไม่ใช่ ศัตรู3ตัวถูกลดเลือดไป 50% อันนี้ถือว่าดีนะตั้ง 50% เนี่ยแต่แค่3ตัวนะครับ ถ้าหากในทีมมีสายของกระดาษจด5ตัวขึ้นไปในทีม มีโอกาส 60% ทำให้ศัตรูนั้นติดช็อตได้ด้วย งั้นการจัดทีมโรบินก็ควรจะเป็นสายของกระดาษจด เพราะถ้าเป็นเหลืองเหลืองณปัจจุบันเนี่ยแม่งมีแต่ดาบมีแต่ธงไงเพราะงั้นเงื่อนไขที่ว่าติดช็อตได้นี่ก็ ไม่แสดงผลเนาะเพราะงั้นก็ต้องไปจัดทีมเป็นสายของกระดาษจดดีกว่า ถ้าหากเป็นทีมของกระดาษจดคิดว่าเล่นเป็นโรบินคู่กับโคล่าเก่าดีกว่ามันยังดูดีกว่าโรบินใหม่นะ โรบินใหม่จุดดีคือ ติดตัว buff ให้หลายอย่าง เลือดโจมตีความเร็วไม้ตายไวขึ้นหลายอย่างดี ส่วนไม้ตายจุดที่ดีคือทำ damage ศัตรู3ตัวเลือดหายไปถึง 50% นี่แหละอันนี้คือว่าดีนะแต่แค่3ตัวนะครับก็ ยังไงก็ถ้าหากใครเปิดได้ก็ไปลองเล่นดูก็ได้นะว่าตัวไหนดู work กับกันเป็นตัวละครโรบินเหลืองใหม่หรือเป็นโรบินของคู่โคลาจังแต่ผมยังไงผมก็มองว่าโรบินคู่โคลามาดูใช้งานดูง่ายกว่านะตรงเงื่อนไขเนาะแล้วก็ตรง skill นะครับ2ตัว6ดาวประมาณนี้ครับต่อไปคือ5ดาวใหม่ครับคุณ เบลเมล ออกเสียงเป็นเบลดิเบลเมลนะครับแม่ของนามิจังนะครับ skill คือสามารถล้างโซ่ทั้งหมดได้6 turn สีเขียวกระดาษจดปืน buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วให้ 2.25 เท่าให้ 2 turn ว้าว skill ดีฮะ แค่นี้ก็ดีแล้วว่ะ แล้วก็ทหารครับในทีมมีเป็นนายมิจังหรือ support นายมิจังตัวนี้อยู่นะ ก็สามารถล้างเผาไหม้ได้อีก 6 turn heal เลือดได้ 20,000 skill ดี นับว่า skill ดีมากเลยนะครับ มีทั้งการล้าง buff ที่เยอะ turn ทั้งการ buff ทั้ง 2 อย่างเนี่ยโจมตีเอฟเฟกต์แก้ว 2 อย่างเลยนะ ถือว่า skill ดีมากนะครับ support ให้กับนามิหรือโนจิโกะนะครับ จะออกมาเมื่อกดไม้ตาย ทำการล้างโซ่ทั้งหมดใน1 turn เพิ่มความแรงของ buff มือแดงได้ 0.2 เท่านะครับ support ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่ skill ดีมากตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแม่ของโรบินจังนะครับ นิโคโอลิเวียนะครับ skill คือ ลด cooldown ของ skill ตัวละครกระดาษจดหรือปืนแถวบนนะครับ3 turn แล้วก็ลด cooldown ของ skill ตัวเองลง1 turn ล้างเกราะสีรุ้ง6 turn buff เกราะสีรุ้งให้กับเรา 70% ให้2 turn ถ้าหากมีโรบินเป็น support หรือในทีมอยู่นะครับ จะมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีเหลืองกระดาษจดปืน 2.25 เท่าให้คุณได้3 turn heal เลือดได้ 20,000 นะครับ โอเคอยู่นะ skill support ให้กับโรบินดิซาโร่นะครับ ออกมาเมื่อกดไม้ตายทำการ buff เกราะรุ้งประมาณ 50% ให้ 1 turn เพิ่มความแรงของ buff แล้วค่า chain ให้ 0.2 เท่านะ 0.25 เท่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แม่ของโรบินจักนะครับ โดยรวมถือว่า combo ของมันเนี่ยดูน่าเล่นดีนะ แต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าพวกนี้คือเป็น 6 ดาว 5 ดาวธรรมดานะครับ โดยรวมถือว่าโอเคดูดีนะ กับตันได้ไม่ตายได้ มีการ buff เพิ่มความแรงที่ดูดีมากๆนะครับ ส่วน 5 ดาวใหม่ผมชอบเป็นแม่ของนามินะ ค่อนข้างจะมี skill ดีมากนะครับ ยังไงก็ รอดูนะครับว่าหลังตู้มีอะไรน่าเปิดหรือเปล่า แต่กาชาเนี้ยมา ประมาณวันที่ 30 นะ ซึ่งมาหลังจากกาชา limited จบไปแล้ว กาชา limited ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะครับ ยังไงก็รีบเปิด limited ก่อนนะ แล้วเข้ามาเจอกาชานี้ช่วงของวันที่ 30 นะครับ กดไลค์กดแชร์ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับเนี่ยสวัสดีครับ